สวัสดีค่ะ ลายสุดท้ายของวันนี้ สวยสดงดงามใส่ได้สองด้านเหมือนกันนะ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้ไง อันนี้มันก็จะเป็นลายเรียบแต่อย่างนี้จะสวยกว่า เพราะว่าจะเห็นตรงนี้เด่นชัดนะคะ อีกเส้นหนึ่งก็ ลองดำดูเนาะ ดำเป็นขอบคิดดูนานแล้วเนี่ย จะเอาสีอะไรดี แล้วก็เอ่อพวกนี้ก็จะเอาเป็นใสๆ อือฮึพวกนี้นะใสๆ แล้วเดี๋ยววนกลับมาอีกรอบหนึ่ง อันเนี้ยพาเอาแบบไม่ซ้ำสีกันเลย เห็นปะ แต่อันนี้เดี๋ยวยังไง ถ้ามันไม่พอเดี๋ยววนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ แท่นนะคะ ก็เป็นมาตรฐานตรงนี้ยาวออกมา เวลาเราจะทำรูปพวกนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากใช้เส้นแรกนะ ทำขอบเขาแบบนี้ เหมือนที่เราตั้งขอบดอกไม้ ทำอย่างนี้ยาวไปเลย ยาวไปจนมา ตรงนี้ไม่ไม่ไม่สุดนะ ยาวขึ้นไป ใส่เข้าไปเลยเนาะ ใส่จนสุดไม่ต้องนับ ค่ะ เนี่ยถ้าสมมุติเรารู้อย่างเงี้ย สอดทีละอันอะเราก็ค่อยๆกดเข้าไปเลยนะ พออันสุดท้ายนี่ก็สอดยาวนะ เราใช้แค่แค่สองเอง นี่ดันลงไป แค่สองแถว ต่อเลยนะ อีกแถวหนึ่งก็ยาวนะคะ ยาวแบบนี้ อือฮึ แล้วก็ยาวไปจนสุดเลยค่ะ อือฮึ พอตรงหัวนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เราใช้เส้นเดียวค่ะ เก็บหัวแบบนี้ อืม ใช้สีดำนี่เก็บหัว อันนี้ก็เก็บอย่างนี้เห็นปะ แล้วก็ดันเขาลงไปนะคะ ก่อนที่จะสอด ดันให้หมด โอเค ต่อไปก็มาถึงโค้งอันตรายแล้วนะ เราจะใช้สีแรกนะคะ ทั้งหมดสามเส้น หยิบมาเพียวๆเลย จึงดึงเลย ใส่เข้าไปใน อันที่สอง นับจากอันนี้ เดี๋ยวพาเอียงแท่นอย่างนี้นะ อันนี้ยังเป็นคงเป็นทางไปนะ ไม่งง ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วให้เราจับโดยการที่ใช้ หัวเข็มหันหลังให้อย่างนี้นะคะ จับทั้งหมดสามเส้นขึ้นมาค่ะ แล้ว แล้วหมุนค่ะหนึ่ง หันหน้าขึ้นมาถูกไหมคะ แล้วก็ สองหันหลังอย่างนี้เราก็เอาไปใส่เข้าไปในนี้ค่ะ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะ อือฮึ อย่างนี้ อีกทีนะ try again please สามเส้น ใส่เข้าไปดึงๆเข็ม หันหลังให้ หมุนขึ้นมาหมุนลงไปใช้ได้แล้ว อือฮึ สี่ต่อไป สามเส้น ใส่เข้าไป หันหลังให้ หมุนขึ้นมา หมุนลงไป ทำไมต้องทำงี้รู้ป่ะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหมุนไม่เท่ากันตอนแรกพาอันนี้เยอะมั่งอันนี้น้อยมั่ง เลยลองดูว่ามันอ๋อ ประมาณนี้นะนับหนึ่งสองสามก็งงเฮ้อะจริง อ่ะ ดึงดึง หันหลัง หมุนขึ้น หมุนลง แบบนี้ไม่งงชัดเจนสวยเรียงงาม เลิศหรู perfect ต่อไปสาม จับ นั่นไง กำลังจะคุยซะหน่อยว่าเราแบบเฮ้ยทำง่ายอะไรเงี้ยจบ <laughs> อีกที แค่คิดนะเนี่ย หนึ่ง สองใส่เข้าไป มันใสๆมันมองไม่ค่อยชัด วนกลับมาสีนี้นะ สามเส้น หมุนขึ้นหมุนลง ใส่เข้าไป พอใครรู้เทคนิคแล้วก็ทำเองได้เลยนะปล่อยคลิปพี่เล่นไป นอนสต็อปไป พี่พูดอะไรคะหนูทำเสร็จแล้วนะคะอะไรอย่างนี้ เพราะเราจะต้องมาดูตอนเก็บไงถูกป่ะ อ่ะ หมุนขึ้นหมุน หน้าหนุกอะหนุกปะล่ะหมุนหมุนอะ หมุนหมุน ชูมือขึ้นและหมุนหมุน ถึงสีฟ้าแล้วนะ จะเสร็จแล้วนะ ใครยังหมุนอยู่ หมุนหมุน ส้ม โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะควักนะ ให้เรากลับ กลับแท่นมาแบบนี้อ่าฮะ แล้วก็ให้เรามัดตรงหัวเนี่ย สองพอค่ะ สองรอบพอ สองทบ แล้วให้เราควักอันเนี้ย เส้นเนี้ย ขึ้นมานี่ก่อนนะคะ เส้นเดียวนะ อือฮะ นี่ เส้นนี้เสร็จเราก็ควักอันเนี้ยยาวไปเลยค่ะ ยาวไปจนสุดเลยนะ ค่ะ มุดนะคะ มุดทุกเส้นนะคะ ไปเอาเส้นล่างอย่างเดียวนะ ไปเอาเส้นสีดำเส้นเดียวที่อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็กลับมาควักอันนี้นะคะ ยาวไปจนสุดเหมือนกันนะคะ ควักเลยนะ มุดใต้ล่างเหมือนกันนะ มุส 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 เข้าไป non stop อึบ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  ยางเขาขาดเธอเมื่อกี้เนี้ย อืม จริงๆเขาไม่บอกก็ไม่มีใครรู้เห็นปะ ไออันเมื่อกี้ที่ทำไม่ใช่อันนี้นะ หลุดไปแล้ว แก้ไปแล้ว ยางสีดำเนี่ยขาดเส้นหนึ่ง จริงๆอันนี้ไม่ใช่ซิลิโคนนะ สีดำเนี้ยเป็น เป็นดำเงาเงา มันก็ขาดได้อะ บางทีมันเกี่ยวกันแบบ ตึงมากอะเนาะ มันก็ขาดของมันอะ เขาเลยได้ทำใหม่เลยอะ สงสารเขาปะ ดึกแล้วด้วยเนี่ย เสร็จแล้ว เราก็เก็บหัวนะ เส้นเดียว ทิ่มเข้าไปในรูนี้ เอาออกมา หยิบมาหนึ่งเส้น อือฮึ อย่างนี้นะไม่ต้องมัดนะคะดึงออกมาเลย เมื่อกี้ก็ดึงอย่างนี้แหละ เราก็หลุดไง เสียวเลยอะแป๊กเลยอะเนี่ยไม่กล้าดึงแรงเลย แป๊บแป๊บเลยอ๋อย ใส่เข้าไปลึกๆก่อนนะ อือหือ มันร้าวใจจริงๆ เสร็จแล้ว โอเค เห็นปะใส่ได้สองด้านนะคะ เห็นปะคนละแบบเอ่อหยินหยางเลยอ่ะมันแบบอย่างนั้นเลย ฟิลประมาณนั้นเลยก็เราก็จะมาต่อตรงนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะพาจะต่อเป็น ปกติเราทำเป็นอย่างเดียวมันจะง่ายไงแต่พาจะทำเป็นอย่างนี้เลย ข้างละห้าปะหนึ่งสองสามสี่ สี่ข้างละสี่ข้อมือพาข้างละสี่ อ่าล่นมา ทำให้ดูสองอย่างนะ จะทำให้ดูโดยการใช้ ใช้เข็มเลยไม่ต้องใช้แท่นกับอีกด้านหนึ่งใช้แท่น สองเส้นนะคะ ใส่เข้ามาแบบนี้เลยอันนี้อยู่อย่างนี้เนาะ อันนี้จับอันนี้ชูขึ้นข้างซ้ายนะชูขึ้นแล้วก็อันนี้มุดมา อันนี้พาใช้สองเส้นนะพาไม่ใช้เส้นเดียว มุดมาอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เป็นหนึ่งนะคะ อ่าลองอีกรอบสิ สองเส้นจับขึ้นมา เป็นสองนะคะ เป็นสามนะคะ มันก็จะแน่นๆเห็นปะ ก็เป็นสี่ อ่ะ เป็นสี่นะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ ทำจากแท่นนะ หันแท่นมาหันแท่นเป็นทางไป ใส่สองนะอันนี้พาใส่แค่ แค่เส้นเดียวนะอันนี้พาใส่สอง หนึ่ง สองเส้นนะ สอง สาม สี่ เนี่ยพอเราทำสี่เสร็จละเราจะเอาอันนี้ด้านเนี้ย มาใส่ตรงนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวจะเกะกะ เก็บก่อนนะ หาคลิปก่อน ได้ละใส่เข้าไปก่อนนะ มัดเลยนะ ของพามัดเลย จริงๆไม่ต้องมัดก็ได้ มัดไว้ก่อน มันหนาไปไง ใส่เข้าไว้ก่อน เขาจะได้ไม่หลุด อ่า สองเส้นตรงเนี้ย เนี่ย มองไม่เห็น อย่างนี้ สองเส้นอย่างเงี้ย เห็นปะ เอาตรงเนี้ยมาใส่ที่นี่เลย เนี่ย เห็นปะ แล้วก็หมุนแท่นนะ ก็เอาอันนี้เป็นหัวมันแทน แล้วก็ควักเลย ควักไปเอาสองเส้น ขึ้นมา อันนี้คือการต่อข้อมือนะ เราจะทำเหมือนกันหมดเวลาในกรณีที่ข้อมือมัน อ่า ดอกไม้ที่เราทำมามันยัง ยาวไม่พอกับข้อมือ เราก็จะเอามาต่ออย่างเงี้ย ใส่เข้าไปเรื่อยๆ อือ เสร็จแล้วใช่ไหม ก็เอาสองเส้นขึ้นมา มัด ปล่อย ตึงให้มันตึงๆ มันจะใส่ตรงนี้ง่าย มันจะใส่คลิปง่าย เนี่ย ใส่ง่ายมากเลย ดึงออกมาเลย เสร็จแล้ว นิ้วก็จะเป็นฟูๆนิดนึง สีดำมองไม่ค่อยเห็นหรอก ก็คือเหมือนเนื้อมันเบียดกัน เราก็จัดๆมันหน่อย เสร็จแล้วนะ สวยอะ แต่มันอึมครึมไปนะ อันนู้นสดใสกว่า ก็โอ้อะ พอดีเลย เห็นไหมตรงนี้ก็จะจับเขาได้อีกนะ ฟ้ากับเหว ดูสิหยินหยาง หยินหยางฉัน อ่า ใส่สองเส้นก็เก๋ๆ สรุปสีนี้สวยกว่า โอเค ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ฉันก็ต้องเก็บตัวอักษรฉันอีกให้ครบอยู่ดีเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อติดตามกันนะ ติดตามกันต่อไป เราจะดึงเกมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะ ไม่ได้ดึงเกม ไม่ว่างจริงๆ ขอโทษทีนะคะ สำหรับใครที่ติดตามและส่งข้อความมา รวมถึงคนที่ให้กำลังใจ